ดูเคยได้ยินเรื่อง ไอ้ทำบุญ ทำบุญกับพระอรหันต์ไปตกนรกทำบุญกับยาจกได้ขึ้นสวรรค์ลูกเคยได้ยินไหม ทำบุญกับพระอรหันต์ได้ตกนรกทำบุญกับยาจกได้ขึ้นสวรรค์มันก็แบบเดียวกันนี่แหละ เนี่ยเจ้านั้นก็เป็นพระปลอม แกไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเมียแก แกก็มาบิณฑบาตไปบิณฑบาตในวังโน่นนี่เนี่ยแกบิณฑบาตแต่ไปแกไม่ได้เป็นพระแท้นะแกปลอมบวชนะแกไปเลี้ยงมีไอ้เมียแกไปเลี้ยงลูกแกหาอาหารไปเลี้ยงเมียกับลูกแก ถ้าจะบอกว่าแกรู้บุญรู้บาปไหมแกไม่สนใจ แกขอได้อยู่ได้กินเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเพราะรักเมียรักลูกแก มันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉาน นั่นแหละ ที่มีความรักเมียรักลูกก็ธรรมดาของสัตว์เดรัจฉานมันก็เป็นแต่ไม่รู้บุญไม่รู้บาปนะ แล้วก็หลวงปู่พูดเมื่อกี้นั่นน่ะแกก็มาเลี้ยงแม่แกเลี้ยง พ่อแกเลี้ยงเมียแกลูกแกแกก็ไม่รู้บุญรู้บาปเหมือนกันนะ นั่นแหละอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆที่ว่าเป็นชาวพุทธก็อาจจะมีแต่มันก็หายากอีกนะถ้าว่าเล็กๆน้อยๆอาจจะอาจจะมีนั้นก็คงไม่กล้าทำชั่วแบบนี้หรอก นี่แต่ว่าหลวงปู่พูดค้างไว้ทำบุญกับพระอรหันต์ไปตกนรกทำบุญกับยาจกไป ได้ได้ขึ้นสวรรค์ นั่นน่ะ ตอนนี้ราชาพระมหากษัตริย์ บอกมหามาตย์นี้ ตามดูนะ ว่าเจ้านี่เป็นเป็นพระปลอมหรือพระแท้ เนี่ย มหามาตย์ก็ตามดู ปั๊บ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 ไปตามไปจนไปเห็นว่า เขาเอาผ้าจีวรเอาอะไรออกเรียบร้อยปั๊บ แล้วก็เอาเข้าไปให้เมีย ให้ลูกให้พ่อให้แม่ มหามาเกิดความเมตตาสงสารที่เห็นไหมล่ะ เอ๊ะถ้าเราจะไปบอก ราชามหากษัตริย์ก็กลัวว่าจะถูกฆ่าล้างโคตรทั้งหมดเนี่ย ก็เลยไปบอกราชาพระมหากษัตริย์ เพราะว่าก็ถ้าจะบอกว่าเออนี่นะ เป็นพระปลอมนี่กลัวว่าพระราชาจะสั่งให้ทหารมาฆ่าพระปลอมนี้ และทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งผู้ไอ้ทั้งลูกทั้งเมียด้วย ก็เกิดความสงสาร นั่งนึกตึกตองสักพัก ก็เลย ไปโกหกพระราชา เป็นไงไปตามดูแล้วเป็นไงพระราชาถาม เข้าใจไหมพระราชาถามเป็นไงตามดูแล้วโอ้ยพระแท้ขอรับ โอ้ดีใจดีใจสาธุ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำกับพระรูปนี้ขอให้ข้าพเจ้านั้นจนถึงสุคติภูมิเถิด พระราชาดีใจถึงการเวลาตายพระราชานั้นก็ระลึกถึงบุญตัวนั้นก็เลยจุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่เทวโลกไปเกิดในสวรรค์ เมื่อพระราชาสวรรคต มหามาตย์นี้มีความดีความชอบก็ได้ขึ้นแท่นนั่งเป็นพระราชาแทน เนี่ยฟังให้ชัดนะลูกนะตอนนี้พระอรหันต์ของแท้นะตอนเนี้ย ไปบิณฑบาต อยู่ในพระราชวังนี่พระอรหันต์ของแท้นะไปแล้ว ของแท้บิณฑบาตไปบิณฑบาตในพระราชวังพอบิณฑบาตปั๊บไอ้เจ้านี่ ระลึกตั้งแต่โน้นแล้วมึงของปลอมแน่นอน <laughs> เข้าใจอย่างลูกมึงของปลอมแน่นอนกูตามดูพวกมึงแล้วตั้งแต่กูเป็นอมาตย์โน่นว่ามึงมาตอนนี้กูจะซัดมึงละว่ากูเป็นราชาแล้วว่าพอพระอรหันต์มาบิณฑบาต ด่าเลยด่าพระอรหันต์เลย เอ้ยพวกมึงนี่นี่พวกขอทานอย่างนั้นอย่างนี้มึงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมึงยังไง ลูกเราพิจารณาดูนะนั่นแหละวิบากกรรมนี้แหละเวลาพระราชาเจ้านี้ตายก็เลยไปตกนรกเข้าใจไหมถ้าฟังให้เป็นนะลูกนะเออทำบุญกับทำทำบุญกับพระอรหันต์ได้ตกนรกทำบุญกับยาจกได้ขึ้นสวรรค์เนี่ย ก็ของจริงมาไงพระอรหันต์ของจริงมาก็แกก็ตามดูตอนนั้นเป็นของปลอมนี่ แกก็นึกว่าของปลอมที่มานี่ก็ด่าพระอรหันต์เลยนะเอ้ยไอ้รถนี่มึงไปหาอยู่หากินนี่ไปเลี้ยงเมียมึงหรือไงไปเลี้ยงอ่ะอย่างนี้มึงไม่ได้กูจะฆ่ามึงอย่างนั้นที่ทำนองนี้แหละ นี่พระอรหันต์ของแท้นะ เนี่ยอันนี้คือประทุษร้ายพระอรหันต์นะลูกนะ อันนี้จะเป็นคารุกรรมเป็นกรรมหนัก นั่นนะอนันตริยกรรมห้า มันจะเหมือนเปรตชัมพุกะ แบบเดียวกันเลยนะลูกนะอย่างนั้นเวลาที่ พระราชาองค์นี้ ได้สวรรคตจึงไปลงมหาเวจีนรก เขาเข้าใจไหมเออทำบุญกับพระอรหันต์เออทำบุญกับไอ้พระอรหันต์ได้ตกนรกทำบุญกับยาจกได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยมันเป็นมาอย่างนั้นแล้วทุกวันนี้เราจะรู้ได้ยังไง มันก็ยากนะลูกนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือของแท้ของปลอมนี่เอาธรรมอวินัยวัดสา ที่คุกคีกับท่านดูวินัยไตรตรองดูว่าท่านทรงธรรมทรงวินัยหรือไม่ เพราะธรรมวินัยนี่แหละเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่เราเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดดีกว่าลูกนั้น เราจะไปว่าอ้าวถ้ามีลาภสักการะมากท่านมีอะไรล่ะมีเครื่องรางของขลังที่ขายรุ่นนั้นรุ่นนี้ เออที่ว่าเด่นดังทางเป็นเกจิอาจารย์ใหญ่เออเราจะไปคิดอย่างนั้น อันตอนนี้ผิดธรรมผิดวินัยนะลูกนั้น ไม่มีพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ทรงสรรเสริญห้ามด้วยซ้ำ ห้ามเรียนเดียรจานวิชาในศาสนาเราตถาคตโดยเด็ดขาด เดี๋ยวพวกเรายอมไหมล่ะ เดี๋ยวก็รุ่นนั้นเดี๋ยวก็รุ่นนี้เออจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจ เวลาลูกศิษย์ลูกหาไปกราบไปไหว้ให้ไปเป็นกำลังใจ อย่ามีการเช่าบูชา ขายเป็น อะไรล่ะ เป็นเพงพระว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้เลิศรุ่นนั้นรุ่นนี้ประเสริฐเหมือนที่เราพาลูกศิษย์ไปหาไปกราบไปกราบพระพระครูอาจารย์รูปหนึ่งนั่นเอง ในข้างศาลานั้นมีแต่การจำหน่ายจ่ายแจกเรื่องเครื่องรางของขลัง ของของท่านเองนั่นแหละ นั่นแหละครูบาอาจารย์รูปหนึ่งบอกให้ไปกราบท่านพอเราไปแล้วโอ้เราอยู่คืนเดียวแค่นั้นแหละ ไม่มีโอกาสที่จะคุยกันเรื่องธรรมะเลยอ่ะ มีแต่เรื่องกระแสนั้นโทรมาเอารุ่นนี้ไปพอขายได้เอาสายนั้นโทรมาเอารุ่นนี้ไปพอขายได้เรื่องพิจารณาดูนะมันถูกต้องเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมันนี่นิสัยเรานี่เป็นนิสัยที่จริงจังหน่อย เป็นนิสัยที่เรียกตามภาษาทางโลกได้เลยว่า เป็นศรัทธาธิกะ มีความศรัทธานำนำหน้าถ้าได้ศรัทธาใครแล้วนี่ จมดิ่งเลย ไม่มีคำว่าถอน นั่นแหละ นิสัยหลวงปู่เป็นนิสัยอย่างนั้นเป็นศรัทธาธิกะเอาความศรัทธานำหน้า แต่การศรัทธาหลวงปู่ไม่ใช่ความหลงนะ เป็นการศรัทธาที่แน่ใจตายใจว่านี่สมควร เพราะหลวงปู่ไม่เคยเชื่อของพวกนี้ไง ไม่เคยเชื่อหมอดูหมอเดา ไม่เคยเชื่อร่างเจ้าเขาทรง หลวงปู่คิดเองหลวงปู่และในสมัยที่หลวงปู่เป็นฆราวาสนู่น หลวงปู่ไม่เคยเชื่อ ไปดูเล่นไปตามกับภาษีภาษากับหมู่ไปงั้นแหละสนุก นั่นแหละแต่จะให้เชื่อเรื่องของพวกนี้โอ้ยไม่มีทางอ่ะ ท่านแน่ทำไมจึงไม่ไปทรงหารางวัลที่หนึ่งโน่น ถ้าดูหมอเก่งทำไมจึงไม่ดูหารางวัลที่หนึ่งโน่นแล้วว่า เราไปโน่นก็จะไปฆราวาสโน่น จะมาดูหลอกคนนั้นหลอกคนนี้ทำไมนั่นเราไปโน่น หลวงปู่เป็นอย่างนั้น จริงไหมล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนั่นเราไปโน่นนะพระเจ้าสอนนี่อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ดีเธอก็ต้องทำเองชั่วเธอก็ทำเองคนอื่นทำแทนไม่ได้ นั่นแหละ พระพุทธเจ้านี่สอนไม่ให้งมงาย เลิกดี ดีตลอดถ้าเราทำดี ชั่วตลอดถ้าเราทำชั่ว นั่นตลอดเวลาถ้าเราทำชั่วก็เป็นเรื่องชั่วของเรานั่นแหละ ตลอดเวลาที่เราทำดีก็เป็นเรื่องดีของเรา ไม่ได้ไปเกี่ยวกับว่าคนนั้นจะมาทำร้ายทำทำให้เราเป็นคนดีและคนชั่วได้แม้เราตถาคตก็เป็นผู้ที่บอกผู้สอนเท่านั้น ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ทำเครื่องรางของขลัง ฮะ พระห้าร้อยรูป ที่พระเจ้าพระองค์ทรงทราบว่า พระนี้ ด้วยวิบากกรรมในอดีตจะต้องตาย ฆ่าตัวตายบ้าง ให้พวกเดรัจฉีนอกนี่ไอ้ให้พวกไอ้อะไรล่ะพวกที่มา เข้า กรรม เข้าปริวาสเออเข้าปริวาสเพื่อ ต้องการบวชที่เป็นเป็นศาสนาอื่นไงเรียกว่าเข้าปริวาสเข้าประพฤติตน อยู่สองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็แล้วแต่ถ้าคณะสงฆ์ พึงพอใจเมื่อไหร่ก็ค่อยอนุญาตให้พวกนี้บวชนี่พวกศาสนาอื่นไง เรียกว่าเข้าปริวาส สามปีบ้างสี่ปีบ้างห้าปีบ้างแล้วแต่นะ นี่ นี่แหละ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบเนี่ยแล้วทำไมพระองค์จึงไม่ช่วยล่ะ ทำไมจึงไม่ช่วย ทำไมจึงไม่ช่วยเหมือนไอ้พวกจอมขมังเวทสมัยปัจจุบันเนี่ย ที่จะบอกว่าไปเข้าโลงและชักบังสกุล เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่ อันนี้ไม่ศาสนาไหนอ่ะ ขณะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบที่พระองค์ไม่เห็นว่าพระองค์ช่วยอะไร ไปไปปฏิกสาลีในป่านน ก่อนที่จะเข้าไปในป่าไปปฏิกสาลีไปพักผ่อนในป่าก็สอนกรรมฐานให้พระห้าร้อยรูป เห็นไหมล่ะ สอนให้พิจารณาร่างกายที่เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเหมือนไถ่สองปากกินเข้าไปไหลออกมากินเข้าไปไหลออกมากินข้าวเอ้ยอาหารที่จะกินเข้าไปเนี่ยข้าวเนี่ยอร่อยอร่อยอาหารอร่อยอร่อยออกมาเน่าเหม็นกลิ่นเหม็นน้ำก็ตามอาหารก็ตาม พระในสมัยพุทธกาลนี่ตั้งใจนะภาวนาพิจารณาให้อาหาร ใหม่อาหารเก่ากินก็ไปไหลออกมาร่างกายนี้เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเนี่ยเห็นไหมหนึ่งผมผลผมไอ้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองอุ้ยพิจารณาไปเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเห็นไหมล่ะ อยู่ก็เหมือนตายตายก็เหมือนอยู่เบื่อหน่ายไม่อยากอยู่ฆ่าตัวตายก็มี ไม่มีคนเชือดคอตัวเองตายก็มีเอาบาตรเอาจีวรจ้างพวกที่มาอยู่ปริวาสเนี่ย ฆ่าตัวเองก็มีเอาไม่บาปแล้วขอรับพระคุณเจ้าโอ้ไม่บาปไม่พระ เราไม่อยากอยู่เราเบื่อหน่ายอยู่กับตาก็เหมือนกันฆ่าเราเถอะเธอจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากมารก็เข้าสิงพวกที่เป็นเอ้ยพวกที่มาอยู่ปริวาสจี ก็เออครับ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 เห็นไหมล่ะ ก็ใช้ใบมีโกนเชือดคอพระ ในว่าพระห้าร้อยรูปนั้นตายหมด เห็นไหมล่ะ ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้านี่ทำเครื่องรางของขลังหรือเข้าโลง สะเดาะเคราะห์ต่ออายุบูชาโชค และทำทุกวันนี้มาจากศาสนาไหนล่ะ ที่อยู่ในวัดวาอารามต่างๆแล้วทำไมครูบาอาจารย์จึงไม่เข้าไป ตรวจสอบและหรือสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระนี้เนี่ย ทำไมกับว่าถูกสาธุการด้วยกัน แต่เมื่ออุบาสกเข้ามาสอนอรรถสอนธรรมเป็นผิดหมด สอนผิดพระไตรปิฎก บิดเบียนพระไตรปิฎกไอ้ไอ้แล้วที่ว่าชักบังสกุลต่ออายุบูชาโชคนี่ล่ะ เพี้ยนเพี้ยนไหมสอนเพี้ยนจากพระไตรปิฎกไหมสอนผิดจากพระไตรปิฎกไหมไอ้ที่ทำเครื่องรางของขลังขายรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นเหนือกรรมนี่แหละ สอนผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎกไหมล่ะ แล้วทำไมจึงไม่เข้าไปว่ากัน นั่นน่ะไม่เข้าไปทำลายกัน ในเวลาอุบาสกเขาออกมานี่ มาทำให้คนมีสติกำลังปัญญาไม่ให้หลงในสิ่งนี้กลับว่าเขาผิดอีก ดูเอานะพวกเรานั่นชาวพุทธพิจารณาด้วยมีหูมีตาด้วยพวกเรานั่นน่ะ มันได้กินอะไรเงินปิดหูปิดตางั้นเหรอ เงินปิดหูปิดปากมันอย่างนั้นเหรอในพิจารณาดู เราไม่อยากเข้าไปยุ่งหรอกแต่เราเห็นว่ามันไม่ยุติธรรม ส่วนมากมันยุติเงิน ยุติในทิฏฐิมานะของพวกเธอทั้งหลาย ความยุติธรรมไม่มี อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็สร้างไปแล้วสิเครื่องรางของขลัง อย่างนั้นเวลาที่พระในสมัยพุทธกาลจะเป็นนั่นเป็นนี่ก็ต่ออายุบูชาโชคเลยสิ นั่นเวลาพุทธกาลนี่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต่ออายุบูชาโชคเลยสิ ท่านเพียงอนุญาตให้คณะสงฆ์ไปสวดเพื่อเป็นกำลังใจ มีสวดพระปริตร มีสวดมนต์สวดอะไรในบ้านเมื่ออุบาสกอุบาสิกาเจ็บไข้ได้ป่วย เพื่อจิตใจจะได้เบิกบานฟังอรรถฟังธรรม เอาธรรมโอสถรักษา ก็จะหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือตายในตอนนั้นก็จะยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเข้าสู่สุคติภูมิ เวลาพระเจ็บไข้ได้ป่วย ปั๊บหมู่คณะก็ไปสวดมนต์ ให้ฟังก็ฟัง ทำจิตภาวนาพิจารณาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆธรรมโอสถรักษาหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่หายก็ตายตอนนั้นตายตอนนั้นก็เอานู่นจิตเข้าสู่ธรรมโดยล้วนๆมี ในหลักคำสอน เดี๋ยวนี้จะไม่จึงไม่พากันทำล่ะ เออเนี่ยจะบอกว่าเองถูกตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ข้านี้ถูกทั้งที่นี่คือการทำลายหลักคำสอนของพระเจ้า เวลาอุบาสกเขาออกมาเพื่อเอาความจริงออกแสดง ไม่ให้คนหลงงมงายกับสิ่งนี้กลับว่าเขาผิดหาเรื่องอีกแล้ว อุ้ยน่าเกลียดนะนี่แหละหลวงปู่ว่ามันไม่ยุติธรรม